สวัสดีค่ะวันนี้น้องดีแต่มันรีวิวกระเป๋าเลยจ้า เฮ้ยดูดิเดี๋ยวจ้า นี่จ้ะ จะเปิดให้ดูนะจ๊ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีในนี้มีผ้า อะไรร่วงอ่ะ เอาไว้ นี่จ้ะ งอยอะไรวะ นี่เลย
ไม่วางฝั่งนู้นวางฝั่งนู้น
อันนั้นอันนั้นอะไรวางสอง ของน้องไม่ได้
ไม่เห็น
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ถอย
ไม่มี
เอาสีฟ้าอ่ะแค่สีฟ้า มันใส่ใส่หลายสี
อืม
แกะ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 สิ แกะหลายสี
ค่ะ ได้แล้ว
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่แกะห้าวห้าว
นี่มันเยอะมากเลยอ่ะ
ทำไมมันเยอะออกมาเนี่ย มันก็แถมเยอะๆอย่างนี้แหละ ที่อ่ะ
แกะไม่ออกอ่ะ ตรงแม่มีกรรไกรไหม
อ่ะ
ลุกขึ้นมาก่อน
ฮะ
ลุกขึ้นมาก่อน
เอ้ยมองไม่ได้ ตอนที่เก็บของ
อืมนี่สีชมพูเข้มนะคะ
ใช่ไหม
สีอะไรบ้างบอกสิ
ก็มีสีหลายแบบเหมือนกัน
นี่ นี่แกะไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวหล่นไม่เป็นศิลปะ เดี๋ยวหายนะนี่ต้องระวัง
ใช่
เขาบอกวิธีการมัน
ยากมากเลยนะ
หืม
เพื่อน เพื่อนมันยากมากเลยนะ
ยากมากเลยเหรอ เหรอ
ก็ใช่อ่ะ แม่ทำไม่เป็นต้องสอน
ทำยังไง
ต้องสอนวิธีเล่น
อืม เราจะลองทำกันนะคะ
ได้เดี๋ยวเราทำกัน
นี่เราทำแบบนี้สิ ต่อตามนี้เลย
ไหน
มีสีทองไหมจ๊ะ
มีสีทองจ้ะ
นี่สีทอง เราจะต่อตามรูปนี้นะคะ ไปต่อเลย
นี่เลยใช่ไหม
ใช่
เนาะ อ้าวทำไมมันไม่ติดนะพ่อแม่
อืม
พี่ <laughs> เพื่อน
อืม
พี่เพื่อนทำไมไม่ติดเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทำไม่เป็นอ่ะ
ทำยากได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ
ได้ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน